ครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้อยฟังศรีนวลครับผม อ่า งานนี้ก็เป็น น่าจะจบงานด้วยวันนี้นะครับ ผมงานแห่ประจำปีนี้นะครับ หมดแล้วนะครับ ผม ตอนนี้สาวๆของเราก็แห่เสร็จแล้วนะครับ ผมก็ รวมตัวรวมตัวทักทายกัน ทำงานกันเสร็จแล้วนะครับ ผม อ่า งานแห่ปีหกหกก็น่าจะจบเพียงงานนี้นะครับ แล้วค่อยเริ่มต้นใหม่โดยปีหน้าเนาะ ต่อไปก็จะเป็นการออกทัวร์นะครับพี่แม่ อ่ะตอนนี้ก็ ที่จะออกทัวร์ต่อเลยก็คือคำหมื่นนะครับผม นี่ คำหมื่นก็มาแวะทักทายเพื่อนๆนะครับ อ่า เดี๋ยวอีก ไม่รู้กี่วันเนาะจะได้เจอกันอีกนะครับผมมาทักทายกันนะครับ ดูสองสาว อ่าสองสาวเรา ทักทาย บอก บอกกล่าวกันนะครับ ว่าเราจะออกทัวร์แล้วจะได้อีกกี่วันเนาะจะได้เจอกันนะครับผม เออทักทายกัน งานแห่ปีนี้นะครับก็ เดี๋ยวรอดูว่าจะได้ไปจะมีงานอีกหรือเปล่านะครับผม <laughs> ยังไงสาวๆของเราจับกลุ่มคุยกันอะไรกันเนาะ ทำงานเสร็จแล้วนะครับผมเตรียมตัวเดินทางกลับนะครับ <laughs> ปั้นกันลูกบุ่มเลยครับผม อ่ะคุยกันคุยกันน้อยเป็นยังไงจะออกทัวร์ต่อ ก็เริ่มเหตุ ตอนนี้ก็รออ่าใบ เคลื่อนย้ายนะครับผม เพราะว่าเราย้ายมาเราก็ต้องย้ายกลับนะครับ ให้สาวๆของเราคุยกันทำงานเสร็จแล้วก็คุยกันก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีอ่านุ่มนิ่มนะครับ มีเจ๊หมื่นด้านหลังมีเจ๊หมื่นแล้วก็ซีนวลนะครับซีนวลอยู่ด้านหลังเห็นแต่ด้านหลังเหมือนกันแล้วก็นี่ก็แม่มูล แล้วก็พี่ดาวนะครับผม แล้วก็แม่โบนะครับแม่โบ นี่แม่โบบี้นะครับส่วนแม่ขันอยู่นู่นนะครับแม่ขัน ตอนนี้เราก็รออ่า รอใบเคลื่อนย้ายนะครับรอใบเคลื่อนย้ายเพื่อที่จะเดินทางกลับบ้านนะครับผม อ่าแล้วก็เลยได้โอกาสส่งเจ๊หมื่นออกทัวร์เลยนะครับผมอ่า ส่งเจ๊หมื่นออกทัวร์นู่นมาแล้วควันไหลได้ไปมาแล้วทำเสร็จหรือยังเนาะควันไหลนะครับผม <laughs> ผู้ประสานงานทุกอย่างเรื่องการเดินทางนะครับควันไหลนะครับผมเป็นผู้ดูแล อ่า แม่แม่จำได้หรือเปล่านะครับเชือกไหนเป็นเชือกไหนเนี่ยสามเชือกนี่เหมือนกับเหมือนกันเลย อันนี้แม่โบนะครับไม่ใช่ศรีนวลนะครับแม่โบนะครับผม ศรีนวลอยู่นู่นนะครับ ข้างกำแพง อ้าวส่วนนี้ไม่เข้าเพื่อนเลยสิ <laughs> กิน กินสมแม่นใส่เอียบ่นี่กินสมนี่ <laughs> กินสมนี่แอบมาคุยกันกับเจ๊หมื่นอยู่ด้านนี้นะครับ เป็นไง อ่ะตอนนี้ก็ได้ใบเรียบร้อยแล้วนะครับก็ อ่ะเดินทางกลับนะครับแม่แม่ เดี๋ยวเราจะ ไปส่งเจ๊หมื่นกันนะครับผม โอนพี่ดาวไปแล้วส่งเจ๊หมื่นออกทัวร์นะครับ อ่ะหันไปแล้วหันไปแล้ว ยี่ไส เข้าได้บ่เข้าบ่ได้ ถอยถอยสร้างน้อยเขา ถอยเดี๋ยวนะพี่เดี๋ยวมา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  ฝั่งนี้ฝั่งนี้ มาพี่มามา เฮ้ย นะ ขึ้นให้บ่ล่ะบัดนี้ ยังไงโอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วไม่ยอม ขึ้นหรือเปล่า ถอยลงขึ้น เอาแล้ว โอ้ยเจ๊ไม่ยอมขึ้นรถนะครับผมเห็นศรีนวลมานะครับ อ่ะมาส่งนะครับมาส่งเดี๋ยวจะได้ออกทัวร์แล้วนะครับผม อ่ะขึ้นอีกไหมเฮ้ย ศรีนวลมาส่งแล้วเจ๊ขึ้นเลยขึ้นขึ้น
แล้วนะคะคำเหมือนจะไป
ขึ้นไหมขึ้นไหม
นวล ศรีนวลไปด้วยไหม เออศรีนวลไปด้วยขึ้นรถขึ้นรถศรีนวลขึ้นรถ คำเหมือนขึ้นรถแล้วหนึ่ง
ขึ้นไหมอ้าวหมอขึ้นอีก <laughs> อ้าวไม่ยอมขึ้นรถนะครับผมเดี๋ยวศรีนวลมานะครับถอยถอยปูนเพิ่นถอย ขึ้นไหมครั้งที่สามนะครับครั้งที่สองจะยอมไปหรือเปล่า เอา ครั้งแรกครั้งสองก็ อ่าขึ้นไปเหยียบบนรถแล้วนะครับไม่ยอมนะครับนี่ครั้งที่สามนะครับผม อ่า
เดี๋ยวยังมันรถบ่ได้เป็นหยัง
<laughs> ไม่ยอมเอาดันรถแล้ววันนี้ เอา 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 ไปไหม ไปไป ไม่ขึ้นอ้าววันนี้ ว่าแต่ควาน ยังเกาะ <laughs> เอา เอา เอาครั้งที่ห้าแล้วนะครับผมยอมอีกหรือเปล่า อ้าวไม่ยอมแล้วเจ๊หมื่นไม่ยอมไปนะครับผม อ่ะทำยังไงคราวนี้ เอา เอา เฮ้ยไปขึ้นขึ้นไป
จ่อมึงไหนอยู่ สามหลังมันสูงสามหลัง
เอาไหมเอา
ใหม่คะ
เอา
หนึ่งสองสามอึด เอาขึ้น ขึ้น
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้
เอา เอาไม่ยอมขึ้นเอา
เอา บ่ขึ้น
ไม่ยอมขึ้น
โอ้
สงสัยคุยกับเจส
สงสัยอยากได้ไฮดรอลิกบ่นี่
บอกว่าไม่ต้องขึ้นนะหมื่นไม่ต้องขึ้น
เจ๊หมื่นบอกว่าขึ้นยากอยากได้ไฮดรอลิกเหรอวะเนี่ยเนาะ อุ้ย เอาขึ้นบีบแตรกันละวันนี้ รถผู้ใด
เจสีไม่ยอมขึ้นรถเจสีเขากลับบ้านกันหมดแล้ว
อ้าว
เจสีมัวแต่มาเฝ้าคำหมื่นนะคะสงสัย บอกว่าคำหมื่น
อ่ะครับแม่แม่ตอนนี้เจ๊หมื่นก็ไม่ยอมจะขึ้นรถนะครับ เดี๋ยว ไปไปให้ควันคิวด้วยเฮ้ยโอ้ยบ่แม่น <laughs> ควันบุญชูนะครับบ่ผิด เฮ้ย ให้อาจารย์บุญชูเอาขึ้นดูสิเอา
เอา
ขึ้น
เด้อเขาจะถอยรถเด้อ
ขึ้นไปเลยไปเลยขึ้นไปเลย ไม่ยอมนะครับโอ้ควันบุญชูก็ไม่ยอมถอยถอยถอย เอาเขาสตาร์ทรถกันแล้ว ครับตอนนี้เจ๊หมื่นก็ไม่ยอมขึ้นรถนะครับเราก็ต้องจะพา อ่ายังไงล่ะให้ศรีนวลนะครับออกไปก่อนนะครับผม ก็เพื่อนรักนะครับผมอ่าจะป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 ะกินถุงกินถุง ได้แยกกันเดินทางนะครับ ศรีนวลจะกลับบ้านนะครับส่วนเจ๊หมื่นจะออกทัวร์นะครับผม อ่าเจ๊หมื่นก็เลยงอนนะครับไม่อยากจะไปไม่อยากจะห่างจากเพื่อนนะครับผม เดี๋ยวลองดูขยับรถแล้วนะ แล้วจะขึ้นได้อีกหรือเปล่านะครับผม ตอนนี้เพื่อนๆก็เริ่มอ่า สตาร์ทรถออกแล้วนะครับผมศรีนวลก็ต้องรีบแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะขึ้นได้หรือเปล่าถ้าไม่ขึ้นผมก็จะพาศรีนวล ออกนะครับผม อ่า ขึ้นไหมขึ้นไหม อ่าขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว ขึ้นได้แล้วเอ้ ไปแล้วครับผม ไป หาเงินมันมาเด้อ เอาจะไปไหน จะไปไหมเนี่ย โอ้ยรู้แล้วนะครับมีรถแล้วนะครับผม <laughs> ครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับติดไปซ้ายก็ขึ้นรถมาแล้ว